สำหรับตอนนี้อาตมาจะขอถวายพระพรในด้านของโทสัจริตเฉพาะในเรื่องของกสินสีตามที่องค์สมเด็จพระมหาหมุนีและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแนะนำว่าบคุคคลผู้มีโทสษจริตเป็นประจำ นั่นควรจะเจริญนอกจากพรมิหารสีแล้วก็ควรจะใช้กสินสีอือสีกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งตามมัธยาศัยเพื่อเป็นเครื่องปรับปรุงใจให้พ้นจากอำนาจของคนเป็นคนโทสาร้ายหรือโกรธง่ายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรรมาศาสนาทรงตัดอย่างนี้ เอตมาภาพเข้าใจว่าสมเด็จพระมหาวุณีคงมีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นจะเป็นอย่างมากเพราะว่าสมเด็จพระผู้มีพระาพาาเจ้าเป็นสัพพัญญวีัสถ้าหากว่าพระมหาบพิตรจะตถาอาตอมาว่าเป็นพ่อะอะไรทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตรงตัดไว้แต่เพียงอย่างเดียวจะได้ปฏิบัติสบาย <c oughs> อันนี้ถ้าจะพิจารณาไปไม่ใช่ตมาทราบ เป็นแต่เพียงว่าเอาจิตของตนเองเป็นเครื่องวัดเมื่ออารมณ์ของบุคคลบางคนชอบมีอารมณ์ทรงตัวมากกว่าอารมณ์คิดคือทําจิตให้สงบสงัดอยู่เฉพาะอารมณ์บางอากิบางอย่างอารมณ์บางอย่างเท่านั้นปักไว้เฉยๆอย่างนี้มีอยู่แต่คนบางคนใช่อารมณ์ทรงตัวนิ่งไม่ได้ต้องใช่อารมณ์คิดจึงจะมีความสบาย แม้แต่บุคคลคนเดียวก็เช่นเดียวกันคนเดียวกัน,นเพราะว่าบุคคลดีคนเดียวกันนั้นบางครั้งมีอารมณ์ชอบสงดัดแต่บางครั้งก็มีอารมณ์ชอบคิดเนี่ยแต่มาพิจารณาแล้วเห็นว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเท่าที่ทรงตรัสอย่างนั้นก็คงจะมีความหมายถึงบุคคลประเภทที่มีอารมณ์ชอบคิดประเภทหนึ่ง ด้วอมีอารมณ์บางคนที่มีอารมณ์ชอบพรอารมณ์ทรงตัวเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะไม่ต้องการแยคิดเกรงว่าจะพุ่งสั้นมากเกินไปในอย่างหนึ่งในนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงได้ทรงให้กรรมฐานคู่ปรับกับโทสะจริตไว้เป็นสองประการด,กด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์คิดก็สิ้นสีไปอารมณ์ทรง คือทรงอยู่ในการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ,ะความจริงกระสินมีทั้งสิบอย่างถ้าพระมหาบพ,พิตรจะทรงตรามว่าทำไมกสินทั้งสิบอย่างนี้จะใช้เหมือนกันหมดไม่ได้หรือทำไมจริงจะเฉพาะมาใช่แต่เฉพาะวานณะกสินสี่อย่างเท่านั้นถ้าทรงตรามมาอย่างนี้อาตมาก็ะคงขอตอบ ขอถวายพระพรว่าจนด้วยกล่าวตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่ทราบความประสงค์ขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาถ้าจะถวายพระพรไปก็จะกลายว่าเป็นการเดามากเกินไปถึงแม้ว่าจะมีใครมาจ้างให้เดาอาตมาก็ไม่ขอยอมเดายอมเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่ามีเหตุหลายประการ เท่าที่ผ่านมาแล้วในระยะตนอาตมาเองไม่เข้าใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแต่ก็พยายามทำตามคำสอนก็รู้สึกว่ามีผลทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าตตมาพยากรณ์ตัวเองไปอารหาหันกล่าวกันแต่เพียงสั้นๆหมายถึงว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นความดีเบื้องตน้น อย่างที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนให้รักษาศีลทรงสอนให้ให้ทานในตอน,ต,อนอต้นอาตมาก็ไม่ทราบทั้งอาน,นิีสงส์ <c oughs> ว่าจะมีผลเป็นระการใดแน่นอนไปฟังท่านผู้นั้นท่านผู้นี้ท่านพูดกันก็ท่านก็พูดแต่ผลในชาติหน้าผลในชาตินี้ไม่เคยที่ฟังใครกล่าวให้พบให้ได้ยิน <c oughs> แต่ก็มาพบหลวงพ่อปานวัดบานองโคสมัยนั้นแต่ความจริงสมัยนั้นอาตมาก็สัมผัสกับท่านผู้รู้น้อยมากไม่ค่อยได้พบใครไม่ใช่พระทุกองค์ท่านไม่มีความรู้แต่บังเอิญไปถามองค์ที่ไม่รู้เขา้าท่านก็ว่าชาติหน้าจะได้ไปเทียนเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้างจะเป็นพรบ้างก็ว่ากันไปแต่มาพบหลวงพ่อปานท่านบอกว่าผลชาติหน้าใหญ่แต่ว่าผลชาตินี้ก็มี นี่เลยทําตามท่านดูก็รู้สึกว่าทานก็ดีสิ่งก็ดีภาวนาก็ดีไม่ใช่มีผลชาติหน้าอย่างเดียวต้องได้รับผลตัตฑชาตินี้ไปก่อนคือความสุขใจ <c oughs> ได้ให้ทานแล้วแล้วก็มีความได้มิตรขึ้นมามีความสุขคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนที่เขาไม่รู้สึกคุณคนเป็นของธรรมาดา จะต้องมีอยู่ไม่ใช่ว่าให้เขาและเขาดีทุกคนแต่ชีว่าใจก็มีความสุขเพราะได้มีโอกาสได้เกื้อดคนเขาเห็นเขาอักตันยูไม่รู้คนคนก็นึกยิ้มอย่างในใจว่าคนนี้ช่างอะไรเป็นหนี้กิเลสมาในชาติก่อนไม่พอยังจะมานหนี้กิเลสตัณหาในชาตินี้อีกสร้างอากุศลกรรมทําขึ้นเป็นคนที่น่าสงสารอย่างยิ่ง การรักษาศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุขการภาวนาทำใจให้เยือกเย็นอันนี้ก็รู้สึกว่าชาตินี้มีผลนี่การที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนทั้งทั้งเดมามาไม่ทราบวันิสงก็ลองทำมาแล้วก็มีผลคือมีความสุขใจในในด้านที่องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องใช้เฉพาะกสินสี่อย่างนี้อาตมาไม่เข้าใจชัดเหมือนกัน แต่ว่าผลที่องค์สมเด็จผู้ทรงสวัสดิ์ให้มีประโยชน์อย่างอ่ออยายงโอทายกระสินกระสินสีขาวถ้าทํากระสินข้อนี้เข้าจนเป็นฌานสมาบัติผลที่ได้ในอันดับแรกก็คือมีความสุขใจจิตใจไม่ดิ้นรนมากเกินไป <c oughs> แต่ว่ายังเป็นบุคคลที่ผู้ทรงฌานโลกีหรือเป็นโลกิยชนก็ยังมีความทุกขยังมีความดินน้นรน แต่ความดิ้นรนมันน้อยลงถ้าดิ้นน้อยมันก็เหนื่อยน้อยดิ้นน้อยมันก็ลําบากน้อยนี่เป็นนวัจิตถ้าทรงฌานได้อารมณ์มีความสุขความคิดความอ่านมันก็คล่องตัวนี่เป็นอันดับแรกีนสำหรับโอทายตะกสินกะสินสีขาวเป็นสมุดฐานให้เกิดทิพยประจุขุยาน เมื่อทำกระสินนี้มีความเข้มข้นขึ้นที่ประยุคยานก็ปรากฏต,ตอนนี้เป็นปัจจัยให้มีผลกำไรมากขึ้นมากมีความสุขใจยิ่งขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นสามารถพิสูจน์ผลความดีและความชั่วของตัวได้ว่าความดีและความชั่วของตัวที่ทำมาแล้วในการก่อนมีผลเป็นประการใดได้ความดีในการที่ทำในปัจจุบันมีผลเป็นประการใด และการที่จะก้าวต่อไปจะทํำยังไงถึงจะมีผลรวดเร็วโอทาแตกสินให้ผลสามารถจะรู้การก้าวหน้าของตนได้ว่าเราจะทําเข้าทั้งจุดนี้ควรจะทําจุดแบบไหนจึงจะตรงจุดไม่เปะปะเปะปะ,ปปะไปเหมือนกับคนตาบอดคลาทางนี่เป็นอันมกศสินสี่ระการนี้มีประโยชน์โดยเฉพาะโอทาแตกสินมีประโยชน์มาก นี่การที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า <c oughs> ทรงให้คนที่มีโทสะจริตใช้กระสินสี่อย่างแล้วมีผลเรื่องนี้ปรากฏมาในพระธรรมบทคุตกนิกายสมัยเมื่อองสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตร์เสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงประชนันอยู่ สมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูกับอาคสาวกก็ยังอยู่พร้อมเพียงพระสงฆ์มีมากปรากฏวันีกาหนึ่งอาคสาวกขององสมเด็จพระผู้มีพระภาคคือภาษาลีบุตรเป็น <c oughs> <c oughs> ไ,ได้รู้จิกคนหนึ่งเป็นลูกชายของน,นายช่างทอง <c oughs> เธอเป็นคนหนุ่ม <c oughs> เป็นคนสวยและก็เป็นคนรวย เรื่องคนหนุ่มคนสวยคนรวยพระสารีบุตรก็มีความเข้าใจว่าเธอก็คงจะมกักมากปิการมารมจิตใจจะยุ่งยากไปได้วยเพื่อนระหว่างเพศเพราะตามที่เคยสังเกตมาเป็นอย่างนั้นจึงได้พากันไปขอประทานอภัยจึงได้ให้กรมาฐานกับพระลูกชายในช่างทอง เป็นอสุปกรรมฐานกับกายกตานุสติพิ่าจรณากายเทียบกับซากศพเพื่อเป็นการตัดราคะจริตความจริงคนที่มีคนที่มีราคะจริตรักสวยรักงามเจ้าระเบียบคนที่มีโทษสาจริตนี่จะทำอะไรเร็วๆแต่ว่าทำอะไรหยาบเดินตึงตังคมครามหนักๆทำงานหยาบๆทำเร็ว ทำเร็วคล้ายๆกับคนที่มีพุทธจริตแต่คนที่มีพุทธจริตทำเร็วต้องการเร็วแต่มีความละเอียดมากคนที่มีโทสะจริตทำงานเร็วตึงตังคมความรวดเร็วแต่ถ้าว่ามีความหยาบมากต้องสังเกตมี่นี่เป็นข้อสังเกตอัาน,นพระลูกชายในช่างทองจเจริญสุภกรรมฐานมาสามเดือนอยู่กับพระสารีบุตร ในที่สุดไม่มีผลในการปฏิบัติเอาอะไรไม่ได้เลยพอออกพรรษาขึ้นมาพระสารีบุตรจึงพาพระลูกชายในช่างทองไปเป้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าทรงดำเบรอกกรเขาก็ทานอภัยด้วยซออนโดยคิดว่าพระองค์นี้น่ากลัวจะไม่ชฉลีัยพวกเราินผู้ฝึก จะต้องเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ฝึกความจริงอาการของคนที่จะต้องฝึกมีอยู่สองประเภทบุคคลประเภทหนึ่งต้ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฝึกงจริงจะมีผลอีกประเภทหนึ่งสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลซึ่งเป็นคู่ปรับกันมาสามารถจะฝึกได้อันนี้ตีตัวอย่างไปม,ม,มีมาก ตัวอย่างอย่างไม่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะทรงดับขันเขาสู่ท่าปรินิพานความจริงจะทรงนิพพานที่ปาวาระเจดีก็ได้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงส,ง,สงป์าัถนาในการทรงคราะปริพายชกซึ่งเป็นบุคคลสําคัญที่องค์สมเด็จพระพุกวันต้องทรงสั่งสอนเองถ้าคนอื่นสอนไม่มีผล จากนั้นองค์สมเด็จพระทศพลจังได้ทรงสมเด็จไปที่กรุงศิณรามหานาครตอนนั้นเมื่อปริพาชกจะเข้ามาเฝ้าพระหามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จ,าจึงได้ทรงตัดพระล่อยให้เข้ามาการที่ตถากคตต้องทรมานร่ากายลำบากมาที่นี่ก็เพราะว่าต้องการจะสงเคราะห์ลูกชายคนสุดท้ายคนนี้ นี่เป็นอันว่าคนที่จะทรมานให้เข้าถึงความดีบางท่านต้องเป็นพระพุทธเจ้าเองบางท่านภราษสาวาสงเคราะห์ได้สำหรับลูกชายในช่างทองท่านภราษสาได้บุกก็ตำหนิว,ว่าอาจจะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าผู้เดียวองค์เดียวเท่านั้นที่จะทรงสั่งสอนให้คนนี้เข้าถึงมรรคถึงผลได้ท่านไม่มีความประมาทคือไม่ทะนงตน ดางนั้นเวลาออกพรรษาแล้วจึงได้พาพระลูกศิษย์คิลูชายในช่างทองไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลแล้วกราบทูลในส่งทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าสอนมาแล้วสามเดือนเธอไม่มีผลคนคนนี้จะเห็นจะต้องเป็นองค์สมเด็จพระทศพลทรงสงเคราะห์เ <c oughs> มื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทร,รงทราบจึงได้ทรงตัดกับภาษาริบุต ว่าสาลีปุตตะดูก่อนสาลีบุตรเธอจงกลับไปเถิดกุลบุตรผู้มีศรัทธาที่ชื่อว่าตถาคตสงเคราะห์ไม่ได้นั้นไม่มีมเมื่อเบสาลีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระจินทร์สีก็พิจารณาดูจริตว่าพระองค์นี้นี่เธอมีจริตอะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าเขาพุกนี้เป็นผู้มีพุผู้หนักไปในด้านโทสะจริตไม่ใช่ราคะจริตเจนนันองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรยังได้ทรงนิรมิตด,ดอกบัวทองคําขึ้นมาดอกหนึ่งและเป็นดอกบัวสีแดงจัดองค์สมเด็จพระทรงสวัสด์สรงให้กับพระลูกชายในช่างทองเมื่อเธอจงไปนั่งหน้า ที่ด้านหน้าวิหารที่กองทรายเอาก้านดอกบัวปักลงไปในกองทรายนั่งลืมตาพิจารณาจำภาพไว้ว่าสีแดงแล้วก็หลับตานึกถึงภาพภาวนานึกในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดงเธอทำตามนั้นเธอไปมุนกองทรายเข้าเอาก้านบัวปักตต่มตาจำภาพดอกบัวสีแดง ก็ลหลับตานึกถึงภาพสีแดงแลวนึกภาวนาในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดงเมื่อภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตามาดูใหม่จำได้ก็หลับตาใหม่ทำอย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมาภายในไม่ช้าช่วครู่เดียวเธอก็ได้ฌานสีภาพดอกบัวที่เห็นในใจจากสีแดงกลายเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็อยจางไปจางไปเป็นสีขาวที่ละนอยละนอยจนกระทั่งเป็นสีประกายพลิกสามารถจะนึกบังคับภาพนั้นให้สูงก็ได้ให้ต่ำก็ได้อยู่ข้างหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้ให้ใหญ่ก็ได้ให้เล็กก็ได้คล่องในอารมณ์ของจิตตอนนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในพระมหาวิหาร <c oughs> สมเด็จพระพิจิตมันทรงพิจารณาว่าพระช่างทองเวลานี้ทรงชันสี่ในกัสินแล้วเป็นชันโลกีแต่ว่าในขั้นต่อไปตอนที่จะเข้าถึงความเป็นโลกุตระความเป็นพระอรหรันถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอสามารถจะไปได้ไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าเขาพูดนั้นไม่สามารถจะทำได้เพราะอะไรเพราะกำลังใจยังอ่อนอง์สมเด็จพระจินวรนียได้ส่งช่วยแด้ความจริงการช่วยในยไม่ใช่ช่วยประยุงใจเขาช่วยสร้างนิมิตกระสินให้เป็นมิปสนาญาณอันนี้มีบุคคลหลายคนมาถึงก็บอกว่าขอบรารมีหลวงพ่อช่วยให้บรรลุมรรคบรรลุผลให้ได้ฌานสมาบัติ ก็รู้สึกแปลกใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็บอกได้แต่เพียงตรงๆว่าช่วยไม่ได้คนทุกคนต้องช่วยตัวเองพระพุทธเจ้ายังช่วยคนอื่นไม่ได้เรื่องกำลังใจจะช่วยได้แต่าการภายนอกคือให้กำลังใจนั้นได้สนับสนุนกำลังใจได้แต่จะไปช่วยใจให้เป็นคนฉลาดช่วยใจให้เป็นคนมีฌานสมาบัติอันนี้ช่วยไม่ได้ สำหรับพระดูชายในช่างทองพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ช่วยด้านจิตใจแต่ก็ช่วยในสิ่งที่เนื่องโดยใจภายนอกนั่นก็คือเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าเธอเล่นชาดสี่กำลังเพลิน <c oughs> พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงนิรมิตด,ดอกบัวทองคำที่มีสีสดสวยๆก็งามนั้นให้กลายเป็นดอกบัวที่มีสีเศร้าหมอง เมื่อพระลูกชายในช่างทองลืมตายขึ้ามาดูดอกบัวเห็นสีเศร้าหมองใจก็แปลกใจว่าเมื่อสักครู่นี้สียังสวยอยู่นี่ทำไมสีดอกบัวไปเศร้าหมองเป็นอย่างนี้เศร้าลงไปมากก็เกลยมาเ,ยเทียบในใจว่าโอหนอจิตใจเรานี่ก็เหมือนกันร่างกายของเราก็เหมือนกันเดิมทีเรามีความกระปรี้กระเปร่าสวยสดงดงาม มีความเปล่งปลั่งอวัยวะสมบูรณ์ต่อไปถ้าความแก่เท่าปรากฏมันก็ยาเศร้ามันดอกบัวนี่เธอก็หลับตาแล้วก็นั่งนึกถึงภาพดอกบัวเศร้าหมองก็คิดถึงว่าร่างกายเราแก่ไปแก่ไปทุกวันทุกวันไม่ต้องยะเศร้าหมองแบบนี้พอยใจสบายดีหวังว่าจะเลิกลืมตามาดูอีกทีตอนนี้องค์สมเด็จพระจินาสีนิรมิตให้กลีบดอกบัวบหล่นลงไปเสียแล้ว เหลือแต่ฝักยิ่งเศร้ามองใหญ่ใกล้จะหักเหี่ยวแห้งลงไปมากเออก็มาเปรียบเทียบกับตัวเองเพราะเวลานั้นจิตเป็นฌานสี่ปัญญายอมเกิดด้วยอำนาจของสมาธิมีความเห็นว่าร่างกายของเราต่อไปนี้มันก็จะทรุดโทรมเหี่ยวแห้งลงไปมันก็คนแก่ที่เราเคยเห็นมีหนังหุ้งกระดูกมีหลังค่อมลงมันก็ดอกบัวที่เหลือแต่ฝักเกสรกรีบหล่นหมดค้อมลงไปใกล้จะหัก คิดปรงจิตสังขารของตนบาร่างกายสภาพของเรามีอย่างนี้แน่นอนไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงไปได้ไม่จะต้องไม่สวยสดงดงามอย่างนี้เสมอไปไม่หนุ่มเสมอไปไม่คลายก็ไปหาความแก่คลายก็ไปหาความร่โรวยมันก็ดอกบัวนี่เป็นธรรมดาจิตใจสบายลืมตามมาว่าจะเลิกตอนนี้องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดิรมิดดอกบัวดอกนั้นให้หักลงไปกับพื้นปฐพี เธอมองดูดอกโบวนี้บอกเออดอกบบวนี้เป็นดอกโบวทองคําแข็งแรงในที่สุดก็มีสภาพเป็นอย่างนี้หักเรียรายก็จะกระจายไม่เป็นชิ้นดีในที่สุดก็จะถมลงไปในพื้นปฐพีเป็นแผ่นดินไปหมดจึงกลับเข้ามาคิดถึงชีวิตของตนว่าเราเองก็มีความเช่นนั้นที่องค์สมเด็จพระพักวันทรงสอนว่าอนิจจังร่างกายเป็นของไม่เที่ยง ทุกครั้งร่างกายมีสภาพเป็นทุกข์อนัตตาในที่สุดมันก็ต้องสลายตนที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าจักภาพร่างกายคือกันห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรานี่เป็นของจริงในที่สุดร่างกายเราก็ต้องสลายตัวไปแบบนี้ถ้าเรายังจะยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไปคิดว่ามันมีความดีในที่สุดความทุกประเภทนี้ก็จะปรากฏ เมื่อการะสมัยเข้ามาถึงตายแล้วถ้าเราเกิดเกิดก็ต้องวนมาเกิดเป็นเด็กแล้วมาเป็นคนหนุ่มคนสาวแล้วก็มาเป็นคนแก่มาเป็นคนตายอาการอย่างนี้มันจะหาที่สุดเป็นได้การเกิดแต่และคราวก็เต็มไปได้วยความทุกข์ไม่มีปจัจจัยใดที่เป็นเหตุแห่งความสุขในเมื่อมันเป็นความทุกข์มันไม่เป็นความสุขเราจะยึดจะถือจะเกาะมันไว้เพื่อประโยชน์อันใด ท่านพิจารณาไปในเรื่องนี้ในที่สุดจิตก็พ้นจากอาสวะกิเลสตาก,กิเลสเป็นสมุทเฉตรประหารเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นนี่เขาถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภารการที่องค์สมเด็จพระิชิตามารทรงสอนให้คนที่มีโทสะตยิตใช้กระสินสีประการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเครื่องประหารประหารโทสะ และในที่สุดก็ได้สมเร็จอาณาตตผลอย่างนี้มีอยู่มากเจ่ยนั้นการที่พระมหาภพิษจะพิจารณาพระทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเป็นการทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเทตังหารก็ต้องใช้พระราชจริยาพิจารณาว่าอาการที่จะต้องใช้อารมณ์จิต เ่อเวลานี้จิตต้องการทรงตัวหรือว่าจิตต้องการคิดถ้าจิตต้องการคิดก็ต้องใช้กรรมฐานที่มีอารมณ์คิดที่เป็นข้าศึกกับโทสะจริตนั่นก็คือพรมวิหารสี่แต่หากว่าจิตต้องการอารมณ์ทรงตัวก็ใช้กรรมฐานคือกระสินสี่อย่างอย่างใหญ่ใดดังหนึ่งตามที่ตามพระราชอรยาสัยที่เห็นว่าสมควร นี่การที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพุทธบริษัทให้ปฏิบัติอย่างนี้กร,ระว่าองค์สมเด็จพระญนสีพิจรารณาเห็นแล้วว่าคนเราทุกคนย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันว่าใจบังคับให้ใช้อารมณ์ปักโดยเฉพาะอย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้ บางคนต้องการอารมณ์คิดและบคุคคลคนเดียวกันบางครั้งชอบคิดบางครั้งชอบมีอารมณ์นิ่งๆทรงตัวนี่การใช้ประกรรมฐานจะเข้าประหัดประหารโทสะจริตถ้าจะทรงตัดถามว่มาแค่ชาโลกีตัดได้เด็ดขาดไหมอันนี้แต่มาก็ต้องขอถวายพระพร ว่าแค่ชาญโลกีก็แค่ระง,งับได้ชั่วขณะเท่านั้นอย่างเก่งที่สุดก็ในขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิให้ยับยังอารมณ์ความโกรธความย่ำบาดไม่ได้เท่านั้นก็เป็นทออันนี้ความจริงไม่แน่คนได้ฌานสี่บางครั้งเวลาจะเข้าฌานอาก,การคนโทสะจริตเข้ามาขวางอารมณ์เจ็บใจคนต่างๆมีอยู่ เป็นอนุวัาราสู้อารมณ์เขโทสะไม่ได้วันนั้นฌานพังบางท่านเวลาทรงฌานอารมณ์ดีแนบแน่งสนิทมีจิตมั่นอยู่ในฌานโทสะไม่สามารถจะมรกรุนจิตได้แต่พอครอารมณ์เป็นฌานแล้วไม่น,นานชั่วขณะครู่หนึ่งอารมณ์ของโทสะจริตก,ก็เข้ามาครอบงำได้นี่เป็นอนวุวาตในขณะที่ทรงฌานโลกี จะเชื่อว่าเป็นผู้มีการชนะโทสะเจริตนั้นไม่เป็นความจริงเป็นได้เพียงว่ายับยั้งไม่ั่วคราวเท่านั้นหากว่าปฏิบัติอารมณ์ให้เข้าถึงระโสดาบันอารมณ์ของโทสะเจริตก็ยังมีความแรงกล้าตามปกติแต่แต่ว่าไม่ประทุษร้ายใครด้วยอำนาจของศิลเกรงว่าสิลญะขาดนี่พอเข้าถึงพระสกิทาคามี อาศัยที่มีพรหมิหารสี่แก่กลามีอภัยทานเป็นสำคัญในตอนนี้รู้สึกว่ากำลังของโทสะจริตจะเพลากำลังลงมีเหมือนกันไม่มากนะักแล้วก็ยับยั้งได้รวดเร็วโทสะจริตนี้ถ้าจะทำลายให้หมดไปได้จริงๆให้สิ้นสากก็ต้องเป็นพระอนาคามี สำหรับเรื่องราวของโทสะจริตนี้อาตมาก็ขอถวายพระพรมาเพียงเท่านี้เพราะว่ามองดูเวลาก็เห็นว่าใกล้จะหมดเวลาเต็มทีถ้าถวายพระพรมากกว่านี้ไปก็เกรงใจว่าจะเผื่อก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้